สวัสดีครับผมช่อง Caracat คลิปนี้เป็นการสปอยหนังเรื่อง Thoroughbreds เป็นหนังปี 2017 จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเด็กสาวโรคจิตวางแผนฆ่าพ่อเลี้ยงของตัวเองถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมได้เลยครับ หนังเปิดเรื่องมาที่ในช่วงปิดเทอมอแมนดาเด็กสาวมัธยมปลายที่เป็นโรคไร้อารมณ์เธอไม่มีความรู้สึกกลัวเศร้าเสียใจหรืออะไรทั้งสิ้นแม้แต่ในตอนที่เธอเศร้าใจมากที่สุดน้ำตาของเธอก็ไม่เคยไหลออกมาแม้แต่หยดเดียวอแมนด้านั้นเธอยังมีปัญหาที่เกี่ยวกับการเรียนแม่ของเธอจึงพามาส่งที่บ้านของลินลี่ที่เป็นเพื่อนที่โรงเรียนเดียวกันเพื่อให้ช่วยติวหนังสือแบบฟรีๆในการสอบเข้ามหาลัยและกลายเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด ลินลี่เธอเป็นเด็กเรียนเก่งที่โตในครอบครัวคนมีเงินเธอได้สอนวิชาประวัติศาสตร์ให้กับอแมนดาและทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดีจนเมื่อลินลี่เริ่มถามถึงอาการของอแมนดาว่าทำไมเธอถึงไม่รู้สึกอะไรสักอย่างอแมนดาตอบจริงๆแล้วเธอก็รู้สึกอยู่บ้างเช่นรู้สึกหิวหรือรู้สึกเหนื่อยเมื่อออกกำลังกายแต่ความสุขหรือความรู้สึกผิดเธอกลับไม่มีอะไรพวกนั้นเลยในบางครั้งเธอจึงจำเป็นต้องเสแสร้งเพื่อแสดงอารมณ์ให้เข้ากับสังคมรอบตัวเมื่อลินลี่ได้ฟังเธอก็แนะนำให้อแมนดาไปหานักบำบัดแต่อแมนดาเธอลองมาทุกวิถีทางแล้วเหมือนว่าอาการของเธอจะไม่เข้าข่ายใดๆในตำราแพทย์เลยด้วยซ้ำและการที่เธอผิดปกติเช่นนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าเธอจะเป็นคนไม่ดีหลังพูดจบนาฬิกาปลุกก็ดังขึ้นเพื่อบอกว่าหมดเวลา2 ชั่วโมงสำหรับการสอนพิเศษแล้วก่อนที่อแมนด้าจะกลับบ้านเธอก็ได้พูดว่าทีหลังอย่าโกหกว่าสอนให้ฟรีอีกเพราะฉันแอบดูอีเมลของแม่และเห็นที่เธอคิดค่าเรียนวันละ400 ดอลลาร์หรือประมาณ 12,000 บาทเลยทีเดียวซึ่งมันก็ทำให้ลินลี่ถึงกับเถียงอะไรไม่ออกและที่แม่ของอแมนดายอมเสียเงินมากมายขนาดนั้นก็อาจจะเพื่อให้ลูกของเธอที่ไม่อยากจะมีใครคบได้มีเพื่อนกับเขาบ้าง วันรุ่งขึ้นอแมนดาก็มาติวที่บ้านของลินลี่แต่เช้าแต่ในครั้งนี้ลินลี่ก็บอกว่าเธอจะไม่รับเงินค่าสอนอีกเพราะเธอต้องการแค่ได้เป็นเพื่อนกับอแมนดาก็พอและคำพูดดีๆพวกนั้นก็ไม่ได้ทำให้อแมนดารู้สึกดีใจแม้แต่น้อยในตอนนั้นเองมาร์คพ่อเลี้ยงของลินลี่ก็เดินเข้ามาและบอกว่าฝากบอกแม่ของแกด้วยว่าฉันจะออกไปขี่ม้าลินลี่เลยหันกลับไปตอบตกลงด้วยท่าทางที่ไม่ค่อยจะเต็มใจจากนั้นมาร์คก็เดินออกไปข้างนอกเมื่อลินลี่กลับมาติวหนังสือต่ออแมนด้าก็บอกว่าเธอเกลียดพ่อเลี้ยงใช่ไหมแต่ลินลี่ก็แกล้งทำเป็นไม่สนใจและสอนหนังสือต่ออแมนดาจึงพยายามกดดันให้เธอยอมรับจนลินลี่ทนไม่ไหวและเลือกที่จะเดินหนีไปอแมนดาเลยเดินตามเธอมาติดๆพร้อมกับพูดขึ้นว่าถ้าเก็บมันเอาไว้อีกหน่อยก็จะทนไม่ไหวทำให้ลินลี่เริ่มโมโหและต่อว่าอแมนดาด้วยถ้อยคำที่รุนแรงแต่อแมนดาก็ไม่รู้สึกโกรธแม้แต่น้อยและยังชมอีกว่าคำด่าของลินลี่มันดูจริงใจเป็นอย่างมากซึ่งมันก็ทำให้ทั้งคู่ยอมรับตัวตนของกันและกันและตรงเข้ามาโอบกอดกันโดยที่อแมนดาไม่รู้สึกถึงอะไรสักอย่าง วันต่อมาหลังจากเรียนเสร็จลิลลี่ก็ชวนให้อแมนดาอยู่ดูหนังต่อที่บ้านของเธอทั้งคู่เปิดดูหนังยุคเก่าที่ยังเป็นสีขาวดำและเถียงกันว่านักแสดงผู้หญิงที่กำลังร้องไห้อยู่เล่นหนังไม่สมบทบาทอแมนดาจึงแสดงวิธีบีบน้ำตาให้ลิลลี่ดูเพราะเธอไม่มีความรู้สึกเลยจำเป็นต้องทำแบบนี้เวลาที่ต้องไปงานศพลิลลี่เลยขอให้อแมนดาสอนเธอทำบ้างและวิธีทำก็คือเราต้องกระตุ้นให้ต่อมน้ำตาทำงานเริ่มจากสูดหายใจเข้าออกเร็วๆกลืนน้ำลายถี่ๆและเกร็งบริเวณลำคอลิลลี่จึงพยายามทำตามอยู่นานแต่เธอก็ทำไม่สำเร็จจนเมื่อมาร์คพ่อเลี้ยงของเธอเดินเข้ามาถามว่าแม่อยู่ที่ไหนลิลลี่ตอบแม่ไปกินเลี้ยงที่ทำงานแต่ไม่รู้ว่าที่ไหนเหมือนว่าเธอกำลังพยายามจะยั่วยุอารมณ์ของมาร์คและมันก็ได้ผลมาร์คที่หึงแม่ก็บอกให้ลิลลี่ไปคุยกับเขาแบบส่วนตัวข้างบนแต่ลิลลี่ก็ไม่ยอมและอ้างว่าเธอต้องอยู่เป็นเพื่อนกับอแมนดามาร์คเลยไล่ให้อแมนดากลับบ้านเพราะตอนนี้มันก็ดึกมากแล้วอแมนดาเลยช่วยลิลลี่โดยการโกหกต่ออีกว่าตอนนี้แม่ของเธอยังไม่สะดวกมารับเพราะต้องไปทำเคมีบำบัดที่โรงพยาบาลและนั่นก็ทำให้มาร์คยอมแพ้และเดินหนีทั้งคู่ไปพวกเธอจึงนั่งดูหนังกันต่ออย่างสบายใจแต่ไม่นานนักเสียงเครื่องวัดกล้ามเนื้อของมาร์คก็ดังไปทั่วบ้านจนพวกเธอดูหนังไม่รู้เรื่องและเหมือนว่ามาร์คกำลังเอาคืนลิลลี่ด้วยสงครามทางประสาทแทนทำให้พวกเธอพากันย้ายไปดื่มไวน์ที่ห้องครัวและในตอนนั้นเองอแมนดาก็พูดบางอย่างออกมาเธอถามลิลลี่ว่าเคยคิดอยากจะฆ่ามาร์คบ้างไหมและคำถามนั้นมันก็ทำให้ลิลลี่หยุดคิดไปสักพักก่อนที่เธอจะตอบกลับมาว่าถ้าทำแบบนั้นฉันก็คงต้องติดคุกอแมนดาเลยบอกว่าก็ต้องฆ่าแบบไม่ให้ถูกจับได้สิลิลลี่ที่เริ่มจะกลัวเลยขอให้อแมนดากลับไปก่อนเพราะเธอไม่ได้เกลียดมาร์คจนถึงขนาดอยากจะฆ่าทิ้งและหลังจากวันนั้นลิลลี่ก็เลิกติดต่อกับอแมนดาไปหลายวันซึ่งมันก็เป็นเรื่องทั่วไปที่ใครๆก็อาจจะทำในคืนหนึ่งลิลลี่กำลังจะออกไปงานปาร์ตี้ที่บ้านเพื่อนแต่เธอก็หากุญแจรถไม่เจอเธอเลยเดินตะโกนเรียกแม่ไปทั่วบ้านทำให้มาร์คไม่พอใจที่เธอส่งเสียงดังและตำหนิเธอเป็นการใหญ่ก่อนที่เขาจะบอกว่าแม่กำลังยุ่งอยู่ที่ห้องใต้ดินเมื่อลิลลี่เดินเข้าไปหาแม่ก็พบว่าแม่กำลังนอนอยู่ในเครื่องทำผิวแทนและเธอก็ต้องการที่จะเปลี่ยนสีผิวเพื่อให้มาร์คพึงพอใจแต่มันกลับดูน่าสมเพชในสายตาของลิลลี่เธอเลยรีบขอกุญแจรถและออกไปข้างนอกในทันที ที่งานปาร์ตี้เพื่อนๆไฮโซของเธอต่างพากันพูดถึงอแมนดาในเรื่องที่มีข่าวลือว่าอแมนดาฆ่าม้าของตัวเองแถมยังถ่ายรูปเก็บเอาไว้ดูเล่นจากนั้นก็มีเสียงคนทะเลาะกันที่หลังบ้านและเป็นทิมคนที่เพิ่งจะออกจากคุกมาได้แค่ไม่กี่วันเขาพยายามจะขายยาเสพติดให้กับเด็กวัยรุ่นในงานแต่ก็ไม่มีใครสนใจและพากันขับไล่ทิมออกไปจนเมื่อจบงานปาร์ตี้ลิลลี่ก็เดินกลับมาที่รถและได้พบกับทิมที่ยืนอยู่แถวนั้นโดยเขาได้พยายามที่จะขายบุหรี่สอดไส้ให้กับเธอแต่ลิลลี่ก็ไม่สนใจและขับรถกลับบ้านไปอย่างไม่ใยดี วันต่อมาในมื้ออาหารกลางวันลิลลี่ก็ต้องทนรับแรงกดดันจากมาร์คพ่อเลี้ยงที่จ้องมองเธอทุกฝีก้าวไม่ว่าเธอจะทำอะไรก็ตามด้วยความอึดอัดที่สะสมมานานลิลลี่เลยตัดสินใจไปหาอแมนดาที่บ้านและได้พบกับแม่ของอแมนดาที่ออกมาต้อนรับซึ่งเธอก็ดูดีใจเป็นอย่างมากที่มีเพื่อนแวะมาหาลูกสาวแม่ได้พาลิลลี่ไปดูอแมนดาที่ยืนอยู่กลางแดดและเอาแต่จ้องมองเข้าไปในป่าไม่ยอมขยับไปไหนนานนับชั่วโมงแต่สุดท้ายเธอก็ยอมกลับเข้ามาในบ้านและนั่งดูหนังกับลิลลี่จากนั้นพวกเธอก็ไปว่ายน้ำในสระด้วยกันและแข่งกันว่าใครจะดำน้ำได้นานกว่าจนเมื่อถึงตาของลิลลี่อแมนดาก็เริ่มผิดสังเกตที่ลิลลี่ดำน้ำได้นานจนผิดปกติซึ่งเธอนั้นตั้งใจจะทำให้ตัวเองจมน้ำตายแต่โชคดีที่อแมนดาเข้ามาพาเธอขึ้นจากน้ำได้ทันมันเลยทำให้ลิลลี่ยอมพูดบางสิ่งที่เก็บเอาไว้ในใจออกมาเธอบอกว่าเธออยากจะฆ่ามาร์คให้ตายไปซะเพราะเธอทนเห็นหน้าเขาทุกวันต่อไปไม่ไหวอแมนดาเลยตอบว่างั้นก็ทำเลยสิแต่มันต้องมีแผนการที่รัดกุมในวันรุ่งขึ้นลิลลี่ก็เอาใบสมัครมหาลัยมาให้แม่ของเธอเซ็นรับรองการสมัครแต่แม่ของเธอกลับไม่เห็นด้วยที่จะเข้ามหาลัยที่เมืองแห่งนี้และแนะนำให้ลิลลี่ไปเข้ามหาลัยที่เมืองอื่นแทนแต่ไม่ว่ายังไงลิลลี่ก็ไม่ยอมทำตามเพราะเธอไม่ต้องการจะย้ายไปอยู่หอพักและมันก็ทำให้เธอต้องมีปากเสียงกับแม่อยู่เป็นเวลานานจนเมื่อมาร์คได้ยินเขาก็เดินเข้ามาแล้วบอกว่าไม่ว่ายังไงลิลลี่ก็ต้องย้ายไปเรียนที่ต่างเมืองเพราะเขาได้จ่ายค่าเทอมไปแล้วลิลลี่จึงรู้ได้ในทันทีว่าเรื่องทั้งหมดมันเป็นแผนการของมาร์คที่จะกำจัดเธอทิ้งให้ย้ายออกไปจากบ้านหลังนี้เพื่อให้เขาได้อยู่กับแม่แค่2คนซึ่งแม่ที่รู้เรื่องนี้มาตลอดก็ไม่กล้าจะพูดอะไรเพราะเธอนั้นแคร์มาร์คมากกว่าลูกสาวของตัวเองด้วยความโมโหลิลลี่เลยลงไปที่โรงรถและแอบขันน็อตจักรยานของมาร์คให้มันหลวมจนแทบจะหลุดออกจากนั้นเธอก็เฝ้ารออย่างใจเย็นจนในวันรุ่งขึ้นมาร์คก็เกิดอุบัติเหตุทำให้เขาได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยแต่มันก็มากพอที่จะทำให้ลิลลี่สะใจที่ได้เอาคืนบ้างในตอนกลางวันอแมนด้าก็แวะมาหาเธอที่บ้านลิลลี่เลยตัดสินใจถามออกไปว่าทำไมเธอถึงฆ่าม้าของตัวเองอแมนดาจึงเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ฟังที่จริงแล้วม้าของเธอมันป่วยจนแทบจะเดินไม่ได้เธอเลยสั่งยารักษามาจากในอินเทอร์เน็ตแต่ด้วยยาที่ไม่ได้มาตรฐานก็ทำให้ม้าของเธอมีอาการชักอย่างรุนแรงมันดิ้นทุรนทุรายอย่างทรมานอแมนดาเลยตัดสินใจใช้มีดทำสิ่งที่เรียกว่าปุนติยาและมันก็คือการฆ่าอย่างรวดเร็วเพื่อให้ม้าของเธอทรมานน้อยที่สุดซึ่งเมื่อลิลลี่ได้ฟังเธอก็ดูจะสนใจวิธีนี้เป็นอย่างมากและขอให้อแมนดาร่วมมือกันฆ่าพ่อเลี้ยงของเธอเช่นเดิมอแมนดาปฏิเสธและเดินหนีไปเธอบอกว่ายังไงเราก็คงไม่รอดอยู่ดีเพราะเธอมีคดีทารุณสัตว์ติดตัวอยู่ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นเธอจะกลายเป็นผู้ต้องสงสัยในทันทีลิลลี่เลยถามว่าและเราควรจะทำยังไงอแมนดาตอบก็ต้องหาคนมาลงมือแทนส่วนพวกเราก็สร้างหลักฐานพยานที่อยู่ให้แน่นหนาที่สุดจนตำรวจตามมาจับไม่ได้ ทั้งคู่จึงพากันไปหาทิมพ่อค้ายาที่เจอในงานปาร์ตี้และทำทีเป็นขอซื้อของจากเขาจากนั้นพวกเธอก็เสนองานจ้างฆ่าคนเป็นจำนวนเงิน 100,000 ดอลลาร์หรือประมาณ3ล้านบาทซึ่งทิมก็ขอดูสถานที่จริงก่อนจะลงมือลิลลี่เลยพาเขามาที่บ้านของเธอและบอกแผนการว่าให้เขาทุบกระจกและเข้ามาซ่อนตัวในห้องรับแขกจากนั้นเมื่อมาร์คเดินลงมาดูก็ให้จัดการฆ่าเขาทิ้งซะทิมเลยควักปืนออกมาและเล็งไปที่อแมนดาพร้อมกับถามเธอว่าให้ทำแบบนี้ใช่หรือเปล่าแต่อแมนดากลับไม่มีท่าทีหวาดกลัวแม้แต่น้อยเธอไม่รู้สึกถึงความกลัวแม้แต่นิดเดียวทิมเลยเอาปืนไปให้ลิลลี่ลองจับมันและเหมือนว่าเขาจะแอบชอบเธออยู่ด้วยจากนั้นอแมนดาก็เรียกทิมไปคุยเรื่องแผนการต่อไปซึ่งก็เหมือนว่าทิมจะเริ่มไม่แน่ใจว่าเขาควรจะทำมันดีหรือเปล่าเพราะเขาเพิ่งจะออกมาจากคุกได้แค่ไม่กี่วันอแมนดาเลยเปิดคลิปเสียงที่เธอแอบอัดในตอนที่ซื้อยาบนรถพร้อมกับขู่ว่าถ้าเขาไม่ยอมทำเธอจะเอาคลิปเสียงนี้ไปให้ตำรวจทิมเลยวิ่งเข้าไปจับอแมนดากดลงกับพื้นและแย่งโทรศัพท์มาจากเธอได้สำเร็จแต่ลิลลี่ก็ใช้ปืนจ่อที่หัวของทิมและสั่งให้เขาหยุดซึ่งทิมก็รู้ดีว่ายังไงลิลลี่ก็ไม่กล้ายิงเขาอย่างแน่นอนและพยายามจะพูดเกลี้ยกล่อมให้เธอวางปืนลงทำให้อแมนด้าได้โอกาสเธอใช้โคมไฟทุบใส่ทิมจนสลบไปและหันกลับไปบอกลิลลี่ว่าทำไมถึงไม่ยิงถ้าเราลังเลเราก็อาจจะเป็นฝ่ายที่เสียเปรียบ เมื่อเวลาผ่านไปทิมก็ฟื้นขึ้นในอ่างอาบน้ำพวกเธอจึงได้ยื่นข้อเสนอใหม่ให้กับเขาอีก3วันจะถึงวันเสาร์เขาต้องบุกมาฆ่ามาร์คในวันนั้นส่วนปืนพวกเธอจะเตรียมมาไว้ให้อยู่ในเตาบาร์บีคิวที่สวนหลังบ้านทิมเลยถามว่าทำไมต้องเป็นวันเสาร์ด้วยขอให้เขาพักรักษาแผลที่โดนทุบก่อนไม่ได้หรอลิลลี่ตอบไม่ได้ต้องเป็นวันเสาร์เท่านั้นเพราะเธอจะไปเที่ยวกับแม่ข้างนอกส่วนอแมนดาเธอจะไปเข้าโครงการบำบัดจิตใจและมันก็จะเป็นหลักฐานสำคัญที่ทำให้พวกเธอรอดตัวถ้าทิมเอาเรื่องนี้ไปบอกกับใครพวกเธอจะส่งคลิปเสียงไปให้ตำรวจอย่างแน่นอนหลังจากปล่อยทิมกลับไปลิลลี่ก็มาทำความสะอาดคราบเลือดที่ห้องรับแขกจนหมดและถามอแมนดาว่าเธอคิดว่าทิมจะทำตามแผนไหมซึ่งอแมนดาก็มั่นใจว่ายังไงเขาก็ต้องทำเพราะทิมคงจะไม่อยากกลับเข้าไปอยู่ในคุกอีกอย่างแน่นอนในเช้าวันเสาร์ลิลลี่ก็ไปเที่ยวกับแม่ของเธอและทำสปาอย่างสบายใจโดยเฝ้ารอเวลาให้มาถึงอย่างใจเย็นและในคืนนั้นเองทิมก็บุกมาที่สวนหลังบ้านเขาเปิดเตาบาร์บีคิวและหยิบเอาปืนออกไปแต่เสียงฝีเท้าของเขาก็ทำให้มาร์คตื่นขึ้นมาร์คเลยเดินออกไปดูที่หน้าต่างและฉากก็ตัดไปเมื่อถึงวันรุ่งขึ้นในขณะที่ลิลลี่กำลังรอให้แม่ของเธอจ่ายเงินอยู่นั่นเองมาร์คก็ปรากฏตัวขึ้นและเดินมาเซอร์ไพรส์แม่ของเธอซึ่งคนที่ดูจะตกใจมากกว่าแม่ก็คงจะเป็นลิลลี่ที่ได้รู้ว่ามาร์คยังไม่ตายเธอกลับมาที่บ้านและเช็คทุกอย่างจนได้รู้ว่าเมื่อคืนนี้ทิมได้มาที่บ้านของเธอจริงแต่เขาแค่มาเอาปืนและกลับไปเท่านั้น ลิลลี่กังวลใจเป็นอย่างมากเพราะทิมอาจจะไปแจ้งตำรวจแล้วก็ได้หรือไม่เขาก็อาจจะย้อนกลับมาเพื่อฆ่าเราทั้งสองคนอแมนดาเธอบอกว่าทิมมันก็แค่คนขี้ขลาดยังไงเขาก็ไม่กล้าทำอะไรเราหรอกดังนั้นลิลลี่เลยตัดสินใจว่าเราจะลงมือฆ่ามาร์คด้วยตัวเองให้มันจบๆไปและโอกาสสำคัญก็มาถึงเมื่อมาร์คเพิ่งจะขับรถมาถึงที่บ้านลิลลี่เลยส่งมีดให้กับอแมนดาส่วนตัวเธอก็ยืนสูบบุหรี่อยู่ในห้องครัวเพื่อล่อให้มาร์คมาต่อว่าเธอและให้อแมนดาใช้โอกาสนี้จัดการฆ่าเขาทิ้งซะทุกอย่างเป็นไปตามแผนมาร์คเข้ามาแย่งบุหรี่และต่อว่าลิลลี่ในทันทีเขาบอกว่าให้เอาซองบุหรี่ไปทิ้งซะและเขาจะไม่บอกเรื่องนี้กับแม่ลิลลี่จึงพยายามจะถ่วงเวลาเอาไว้โดยการบอกให้เขาเลิกกับแม่ของเธอซะมาร์คตอบว่ามันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ทุกคนมีสิทธิ์ในการใช้ชีวิตและไม่มีใครจำเป็นต้องทำตามเธอถ้าอยากจะสูบบุหรี่มากก็สูบมันเข้าไปเลยต่อจากนี้เขาจะไม่หวังดีกับเธออีกและเธอจะรู้เองว่าชีวิตที่ไร้ซึ่งคนปกป้องมันต้องเผชิญกับเรื่องเลวร้ายอะไรบ้างเหตุผลเดียวที่เขาส่งเธอไปเรียนที่เมืองอื่นเพราะเขาได้วางแผนทุกอย่างเพื่ออนาคตของเธอให้แล้วไม่ใช่เพื่อผลักไสเธอออกไปหลังพูดจบมาร์กก็เดินหนีออกไปข้างนอกส่วนอแมนด้าที่แอบอยู่เธอก็เดินเข้ามาหาลิลลี่และถูกต่อว่าว่าทำไมถึงไม่ยอมลงมืออแมนด้าตอบว่าจริงๆแล้วมาร์กก็ไม่ได้ดูเลวร้ายสักเท่าไหร่และเขาก็ไม่ได้พูดอะไรผิดแม้แต่อย่างเดียวลิลลี่เลยถามว่าเมื่อ3 ปีที่แล้วตอนที่พ่อแท้ๆของเธอเสียชีวิตอแมนด้าเคยเข้ามากอดเธอและร้องไห้ไปด้วยกันในตอนนั้นเธอรู้สึกเศร้าจริงหรือเปล่าอแมนด้าตอบเธอไม่เสียใจเลยแม้แต่น้อยเธอแค่บีบน้ำตาเพื่อเข้าสังคมเท่านั้น หลังจากวันนั้นความสัมพันธ์ระหว่างมาร์คและลิลลี่ก็เริ่มตึงเครียดจนถึงที่สุดพวกเขาไม่ยอมพูดคุยกันแม้แต่คำเดียวซึ่งในหัวของลิลลี่ก็คอยเอาแต่คิดแผนการที่จะลงมือฆ่ามาร์คให้สำเร็จจนในคืนหนึ่งเธอก็ได้ชวนอแมนดามาดูหนังที่บ้านตามปกติทั้งคู่พูดคุยกันถึงเรื่องต่างๆตามภาษาของผู้หญิงและในตอนที่อแมนดากำลังจะกินน้ำส้มเข้าไปลิลลี่ก็บอกว่าอย่ากินมันเข้าไปเด็ดขาดเพราะเธอผสมยาโลฮิปนอลลงไปมันจะทำให้หมดสติและสูญเสียความทรงจำไปชั่วขณะอแมนด้าเลยถามว่าแล้วทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรลิลลี่ตอบที่จริงเธอตั้งใจจะฆ่ามาร์คในคืนนี้เพราะแม่ของเธอไม่อยู่บ้านจะได้ป้ายความผิดให้กับอแมนด้าเมื่อพูดจบอแมนด้าก็กระดกน้ำส้มจนหมดแก้วและบอกให้ลิลลี่ลงมือทำมันเลยเพราะชีวิตที่ไร้ความรู้สึกของเธออยู่ไปก็ไร้จุดหมายลิลลี่นิ่งเงียบไปชั่วครู่ก่อนที่เธอจะลุกขึ้นและหยิบมีดเดินขึ้นไปข้างบนจนเมื่อเวลาผ่านไปเธอก็กลับลงมาข้างล่างด้วยร่างกายที่เต็มไปด้วยเลือดลิลลี่ไม่รอช้าเธอรีบจัดฉากในทันทีเพื่อป้ายความผิดทั้งหมดให้เป็นของอแมนดา และฉากก็ตัดไปในอีกหลายเดือนต่อมาลิลลี่ได้ขับรถมาจอดที่โรงแรมและเจอเข้ากับทิมที่เป็นเด็กรับรถเธอตรงเข้าไปพูดเสแสร้งกับเขาว่าโชคดีนะที่วันนั้นคุณไม่ได้ลงมือฆ่าพ่อเลี้ยงของฉันและในตอนนี้คุณก็ดูดีขึ้นกว่าแต่ก่อนมากๆทิมเลยตอบว่าเขาขอแสดงความเสียใจด้วยที่อแมนด้าฆ่าพ่อเลี้ยงของคุณและถามกลับว่าตอนนี้อแมนด้าเป็นยังไงบ้างลิลลี่ตอบเธอได้รับจดหมายมา1ฉบับเมื่อ1อาทิตย์ก่อนแต่เธอก็โยนมันทิ้งไปแล้วโดยที่ไม่เปิดอ่านมันเพราะเธอเกลียดในสิ่งที่อแมนด้าทำแท้จริงแล้วนั้นลิลลี่ตั้งใจอ่านมันทุกตัวอักษรด้วยความรู้สึกผิดที่มีต่ออแมนด้าในตอนนี้อแมนดายังอายุไม่ถึง18ปีด้วยโรคไร้ความรู้สึกที่เธอเป็นก็ทำให้ถูกส่งไปยังสถานบำบัดอาการทางจิตหมอได้พยายามช่วยเหลือเธอในการฟื้นฟูความทรงจำที่หายไปซึ่งเธอก็สามารถจดจำได้ทุกอย่างเพียงแต่เธอไม่ได้พูดมันออกไปเท่านั้นเธอได้รับยารักษาที่จะทำให้นอนหลับได้ทั้งวันและก็มีอยู่บ้างที่เธอฝันถึงลิลลี่พวกเราอยู่ในห้องนั่งเล่นและดูหนังเรื่องโปรดด้วยกันอแมนด้าที่ไม่มีความรู้สึกเธอจึงไม่รู้สึกโกรธลิลลี่แม้แต่น้อยและยังไม่มีใครรู้ว่าอแมนด้าต้องติดอยู่ในนี้ไปอีกนานเท่าไหร่และมันก็คงจะเป็นแค่อย่างเดียวที่ทำให้อแมนด้าได้รู้ว่าจุดหมายในการใช้ชีวิตคือการได้เป็นอิสระและหนังก็จบลงเพียงเท่านี้ สรุปคือลิลลี่ได้สูญเสียพ่อแท้ๆไปเมื่อ3ปีที่แล้วและการที่แม่มีสามีใหม่ก็เป็นปกติที่เด็กสาวจะต้องต่อต้านพ่อเลี้ยงมาร์คจึงพยายามจะทำดีกับเธอทุกวิถีทางเพียงแต่เขาไม่ได้พูดมันออกมาเท่านั้นทั้งการเตือนเรื่องสูบบุหรี่หรือการใช้เส้นสายในการส่งเธอเข้าไปเรียนที่มหาลัยดีๆแต่ลิลลี่กลับมองไม่เห็นมันและมองแต่ด้านลบในชีวิตจนเมื่อเธอได้มาสนิทกับอแมนดาเด็กสาวที่ไร้ซึ่งความรู้สึกทั้งคู่กลับส่งเสริมกันให้ทำเรื่องที่เลวร้ายจนถึงขั้นลงมือฆ่ามาร์คแต่อีกไม่นานความจริงก็คงจะเปิดเผยและคนผิดก็ต้องได้รับผลกรรมอย่างแน่นอนคะแนนของหนังเรื่องนี้จากเว็บ IMDb อยู่ที่ 6.7 คะแนนและเว็บ Rotten Tomato ให้คะแนนหนังเรื่องนี้ที่ 87% ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ